จัดอันดับห้องน้ำที่โดนใจ อันดับหนึ่ง <laughs> ห้องน้ำจากหมี เอ้ย อันนี้น่ารักนะ เอาไปอันดับสองละกัน เพราะคิดว่าน่าจะมีอันดับที่ดีกว่านี้ อ่าอ่ะต่อไป ห้องน้ำคู่ <laughs> อันนี้พี่ป๊อปอันหนึ่งแป้งอันหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จับมือกัน อุ้ยอันนี้โรแมนติกอันดับสามละกัน ยังพอดีอยู่ อันดับต่อไป อุ้ย อันนี้อะไรอะ โอ้โห มี support ตูดด้วย แต่อันนี้ดู อืม มันแปลกๆ อาจจะมีความแบบสกปรกง่าย งั้นแปดแล้วกัน อันนี้แปด เอาละครับต่อไป <laughs> ห้องน้ำลาวา อันนี้มีแบบว่าอุ่นตูดใช่ไหมเอ้ยได้อยู่ สภาพดี สภาพสวย เอาเป็นอันดับห้าละกัน อ่า เฮ้ย มีแต่ห้องน้ำดีๆ เฮ้ย ห้องน้ำหมา ห้องน้ำหมาอันนี้แป้งให้เป็นอันดับสี่แล้วกัน เพราะว่าดูมันน่ารักดีนะ แบบ เออไปเสร็จปุ๊บเราก็แบบลูบหัวหมาไปด้วย เออเลิศ ต่อไป ห้องน้ำอันนี้ส้วมแบบธรรมดาเนาะ ธรรมดาชักโครกแบบนี้ทั่วไปเอาเป็นอันดับอืมหกแล้วกัน สะอาดอยู่ ต่อไปอุ้ย ห้องน้ำไอรอนแมน อันนี้ รู้สึกว่าเข้าไปนั่งแล้วดูมีพลังนะ เอาอันดับหนึ่งเลย อันนี้ให้ความ create ต่อไป <laughs> อันนี้ อันนี้ระบบฉีดตัวอัตโนมัติเรา อันนี้อันตรายนะ ถ้าเปิดน้ำแรงไปคือไม่ได้นะครับ เอาเป็นอันดับสิบนะอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายเกิน โอ้ ดี ไอ วาย อันนี้ ดี ไอ วาย เหรอ อืมแปลว่าอันนี้อันตรายกว่าอันเมื่อกี้อีกนะ มีสิทธิ์ที่ไม้มันจะแบบว่า ตุบลงมา อันนี้อันดับเก้าอันตรายเกิน โอเคครับ และอันดับสุดท้ายของเรา โอ้ my god ห้องน้ำเบนซ์ แบบเหมือนแบบซุปเปอร์คาร์เลยอันนี้คือแบบโห น่าจะให้เป็นอันดับสามนะ อันดับสามส้วมคู่นี่คือตกอันดับเลย งั้นแป้งให้เป็นอันดับเจ็ดนะครับตะเดนและนี่ก็คือห้องน้ำเด็ดๆในใจนะ เพื่อนๆคิดว่าไหนดีที่สุด คอมเมนต์เลย